เข้าซ้ายกันครับ สวัสดีครับขออนุญาตขับขี่หน่อยครับ โอ้โหยังอุตส่าห์มี
ก็หนูมีอะหนูต้องส่งไรเดอร์
อ๋อ แล้วทำไมไม่ใส่หมวก
<laughs>
<laughs> วันนี้ไม่ได้ทำงานหรือไงเนี่ย
ไม่ได้ทำงานวันหยุด
วันหยุดแล้วจะไปไหนกันครับ
ไปพิมพ์การ์ดงานแต่งแล้ว
จะแต่งงานแล้วโอ้โห เจ้าบ่าวคนที่ไหน
วางข่อย
นี่อ้าวยินดีด้วยยินดีด้วย
ค่ะ
ถือว่า แสดงความยินดีที่จะปล่อยไปหนึ่งครั้ง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครั้งหน้า สวมหมวกนะ เอาไปค่อยๆไปออกขวาไป ยินดีด้วยน้อง